วิธีการตัดต่อใน CapCut เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ หน้าตา CapCut ผู้ใดที่ยังบ่ได้โหลดแอปมาค่ะ ก็เข้าไปที่ Play Store ก่อนค่ะ ของคุณครูมันเป็นระบบ Android เนาะ ของคนอื่นถ้าเป็น iPhone มันก็สิต้องมีแอป ID เนาะค่ะ ใส่ ID เนาะ ค่อยสิได้ อันนี้ก็คุณครูพิมพ์ว่า CapCut ค่ะ มันก็สิขึ้นมาให้เลยค่ะนี่ แล้วก็ไปที่ติดตั้งแม่นบ่ค่ะ เฮาก็ไปติดตั้งก่อน สำหรับของคุณครูมันติดตั้งสำเร็จแล้วเนาะ คุณครูก็เลยตัดย่อมาเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเราไปติดตั้งก่อนนะคะ ไปติดตั้งมาแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่ติดตั้งมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เฮาก็กดเข้าไปค่ะ คันเฮาสิใช้งานมันเนาะ เราก็กดเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าโฆษณามา เฮาก็กดข้ามไปค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เฮาอยากได้คลิปใดนะคะ นี่คุณครูจะถ่ายเป็นสั้นๆ มาดอกค่ะ เวลาจะเฮ็ดคลิปยาวก็เอามาต่อกันเอาค่ะ ต่อคลิปใน CapCut นะคะ ก็เลือกมาค่ะ สมมุติว่าคุณครูเอาคลิปตัดผมเมื่อวานนี่เนาะค่ะ ก็เลือกมาค่ะ เลือกมานะ เฮาสิเอาคลิปใดเฮาก็เลือกมา แต่ว่าเฮาฮู้อยู่ดอกเนาะ เวลาเฮาถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงว่าคลิปใดอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน คุณครูก็เลือกมาเนาะค่ะ นี่ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ พอเฮาเลือกมาแล้ว ทีนี้คุณครูจะปิดเสียงเนาะค่ะ จะบ่เอาเสียงตอนที่ถ่ายอยู่ร้านมา เพราะว่าอาจจะคนหลายคน เสียงเว้าเขาเจ้าหลายคนเนาะ เฮาก็มาพากย์เอาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ วิธีการปิดเสียง กดไปที่กรรไกรนะคะ รูปกรรไกร แล้วก็นี่ค่ะ มาตรงเนี้ย เสียง เฮาก็มาปิดให้มันเหลือ 0% จาก 100% เนาะ เสียงตรงนี้ก็จะหายไปแล้วค่ะ มาเบิ่งอันที่สองค่ะ คุณครูจะปิดอีกเนาะ นี่ไปที่รูปกรรไกรค่ะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ เสียง แล้วก็ไปที่ 0 มันก็จะตัดเสียงเก่าของเราที่เราอัดไว้นะคะ ที่มันมีเสียงเพลงเสียงหยังเนาะ ก็ไปตัดออกเลยนะคะ ทีนี้พอเราตัดออกครบแล้วเนาะค่ะ เราอยากเพิ่มเสียงไมค์ เราไปที่ไมค์ค่ะ นี่ค่ะ กดไมค์ค้างไว้ค่ะ อยากเว้าหยังก็เว้าไปเลยค่ะ ทีนี้ เว้าบรรยายเอาใหม่ค่ะ บรรยายเอาเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นั่นแหละค่ะ เราก็บรรยายเอาใหม่เนาะ แล้วก็มันก็สิเป็นเสียง แล้วทีนี้พอคุณครู สมมุติว่าคุณครูเว้าเสร็จเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ ครูก็จะไปที่เคาะไว้ตรงที่เฮาเว้าล่ะค่ะ นี่ไปเพิ่มเสียงค่ะ เพราะว่าเฮาไปเพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นอีกเนาะ ก็ไปที่จุดลดเสียงเพิ่มเสียงนั่นแหละค่ะ มันก็จะเพิ่มได้หรือลดเสียงได้นะคะ คุณครูบ่อยากให้มันติดท้ายมาด้วยคำว่า CapCut นะคะ คุณครูก็จะไปกดตรงเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นว่างเปล่าเนาะ นี่เห็นบ่ ท้ายสุดนี่คุณครูก็กดลบออกเลยค่ะ คลิปก็สิจบแค่รูปคุณครูกับลูก บ่ได้มีคำว่า CapCut มาโชว์นะคะ แล้วก็ไปส่งออกค่ะ ที่ลูกศรที่คุณครูไปกดออกเมื่อกี้นี้เนาะ ส่งออก ขั้นตอนการส่งออกตรงเนี้ย ห้ามปิดหน้าจอไปไสนะคะ ห้ามปิดหน้าจอไปไหน ก็คือต้องค้างหน้าจอไว้จนกว่าว่า CapCut จะเฮ็ดงานเสร็จค่ะ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ดูทิ้งไว้นั่นแหละค่ะ จนกว่าเขาจะ 100% นะคะ เรื่อยๆนะคะ ก็บ่โดน ถ้าคลิปบ่ยาวมันก็บ่โดนเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าคลิปยาวก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีการติดตั้งของ ต่อคลิปยาวของคุณครูแต่ละครั้งนะคะ คุณครูก็จะใช้วิธีการนี้ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ 92 93 แล้ว พอมันเสร็จปุ๊บ พอมันเสร็จปุ๊บ มันสิโชว์หน้าขึ้นมาเลยค่ะ เขาบอกว่าเราอยากแชร์ไปไส ถ้าอยากแชร์ไปเฟซบุ๊กก็กดเฟซบุ๊กค่ะ แต่ว่าคุณครูเลือกแชร์ไปในยูทูบเนาะ นี่แชร์ไปยูทูบ แล้วก็เข้าไปค่ะ พิมพ์ว่าวิธีการตัดต่อคลิป คุณครูก็สิแชร์ไปวิธีการตัดต่อคลิปนะคะ วิธีการตัดต่อคลิป นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเนาะ อธิบายเสร็จแล้วก็ไปที่ถัดไป แม่นบ่ ถ้าอยู่ในยูทูบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าสิไปในไอ้เฟซบุ๊กอะค่ะ เราออกจากหน้านี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่เฟซบุ๊กของเราเหมือนเดิมค่ะ ไปเฟซบุ๊กของเราค่ะ แล้วไปที่คุณคิดอะไรอยู่ แม่นบ่ค่ะ นี่ คุณคิดอะไรอยู่ ก็ไปเลือกค่ะ เลือกคลิปที่เราเฮ็ดมาเมื่อกี้นี่ล่ะ นั่นคือคลิปแรกเนาะ มันก็จะอยู่เลย แล้วก็ถัดไปค่ะ แล้วทีนี้เราบ่มั่นใจ เราก็ไปกดฟังเบิ่งก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เรามั่นใจแล้ว เราก็โพสต์ได้เลย คุณครูก็สิลงวิธีการตัดต่อคลิปนะคะ จาก CapCut นะคะ นี่แหละค่ะ คุณครูก็ต่อแบบนี้ล่ะ เฮ็ดคลิปยาวก็คือถ่ายเป็นแบบคลิปสั้นๆ มา แต่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ แล้วก็เอามาตัดต่อเอา แล้วก็มาเว้าเอาใหม่ค่ะ ก็ถ้าจะเอาเสียงเราเข้าใส่ก็ต้องเอาเสียงเก่าเราออกนำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันจะไปทับกันกับเสียงเดิมนะคะ ถ้าสมมุติว่าบ่อยากเอาออกก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าคุณครูแนะนำให้เอาออกจ้า